สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RosinantE TV ช่องของรักเบนเทน ห่างหายกันไปนานแรมปีเลยนะครับ กับช่องของผมเนี่ย หลายๆคนคงลืมกันไปแล้วสิท่า แต่หากใครยังไม่ลืมกัน ผมก็ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ เอาละไอเรื่องที่ว่าผมหายไปไหนเนี่ย ผมจะมาตอบภายหลังแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันมีหลายองค์ประกอบมากๆ เพราะว่าเนื้อหาหลักของเราในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นคอนเทนต์ของเบนเทนคนดีคนเดิม แต่ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ ก็คือ ยี่สิบ สุดยอดโมเมนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเบนเทน บอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ใช่การจัดอันดับ แต่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายๆ แหล่งหลาย ๆ ความเห็น ประกอบกับความเห็นส่วนตัวของผมเอง จะมีโมเมนต์ไหนกันบ้างนั้น มาเริ่มกันที่โมเมนต์แรก นั่นก็คือเบนได้รับ Omnitrix ในเบนเทนคลาสสิกตอน And Then There Were Ten หลายๆ คนที่เคยรับชมเบนเทนเนี่ยคงไม่น่าจะมีใครไม่เคยเห็นซีนนี้นะครับ เพราะมันอยู่ในตอนแรกสุดของเรื่องเลย กับซีนที่พี่เบนของเราเนี่ยกำลังเดินกินลมชมวิว แล้วจู่ๆก็มีวัตถุปริศนาพุ่งเข้าใส่ ซึ่งข้างในนั้นก็คือไอเทมที่มีลักษณะเป็นนาฬิกาที่มีชื่อเรียกว่า Omnitrix ซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยมีค่ามากกว่า Rolex หรือ Richard Mille ซะอีก เพราะว่ามันเป็นสุดยอดไอเทมระดับจักรวาลที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าซีนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโมเมนต์ระดับตำนาน เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเบนเทนนั่นเอง
เฮ้ยสุดยอด
โมเมนต์ที่สอง เบนสละ Omnitrix ในเบนเทนคลาสสิกตอน Back with a Vengeance เมื่อเบนต้องเผชิญหน้ากับสองวายร้ายคู่ปรับอย่างวิลแก๊กซ์และเควินพร้อมๆกัน และเควนก็ถูกจับเป็นตัวประกัน เบนจึงต้องเลือกระหว่าง Omnitrix กับชีวิตของเควนซึ่งแน่นอนครับว่าเบนเลือกที่จะยอมสละ Omnitrix เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเควนจนถูกเควินถอด Omnitrix ไปได้สำเร็จ โมเมนต์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีนที่ทำให้เรารู้ว่าเควนเนี่ยเป็นญาติที่เบนนั้นรักมากๆ ซึ่งท้ายที่สุดพี่เบนแกก็ได้ Omnitrix คืนมาทำดีก็ต้องได้ดีสิครับ ส่วนพวกทำเลวนั้นก็
Omnitrix เป็นของข้า
โมเมนต์ที่สาม เปิดตัวเบนเทน Thousand ในเบนเทนคลาสสิกตอนเบนเทน Thousand อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกเลยครับ ที่เบนเทนนั้นได้เปิดเผยเรื่องราวของโลกอนาคตให้เราได้รับรู้ ซึ่งหนึ่งในตัวละครสำคัญของ อี พี นี้ก็คือเบนเทน Thousand หรือเบนในโลกอนาคต ที่นอกจากจะหล่อเท่อย่างกับถอดมาจากเฮียจอห์นคาซินกี้แล้ว พี่แกยังโคตรเทพ สามารถใช้ Omnitrix ได้อย่างชำนาญ และแม้จะอยู่ในร่างเบนก็ยังมีลีลาการต่อสู้ที่โคตรพลิ้วทำให้เรารู้ว่าเด็กกวนบาทาอย่างเบนเนี่ยพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นบุคคลที่น่านับถือเหมือนกันนะเออ
เชื่อเธอเป็นเบนน่ะดีออก ขอบคุณที่ทำให้เข้าใจนะ
โมเมนต์ที่สี่ อุลตร้าแมนเววิก ในเบนเทน Secret of the Omnitrix หลังจากที่แอสมัสได้ปิดระบบทำลายตัวเองของ Omnitrix ลุงแกก็ยังเพิ่มเอเลี่ยนตัวใหม่เข้าไปให้ด้วย นั่นก็คือหนึ่งในเอเลี่ยนระดับ top tier ของเบน อย่างเวบิก เรียกได้ว่าใครที่เคยเห็นเวบิกครั้งแรกเนี่ย ต้องคิดว่านี่มันอุลตร้าแมนชัดๆ เพราะเหมือนทั้งขนาดและดีไซน์ตัวละคร แต่สำหรับผมแล้ว ตอนที่เบนแปลงเป็นเวบิกครั้งแรกเนี่ยมันว้าวมากเลยนะครับ
ไม่ใช่บิ๊กธรรมดา ต้องเรียกว่าเวบิ๊ก
โมเมนต์ที่ ห้า Omnitrix รูปแบบใหม่ ใน Ben เท็น Alien Force ตอน Ben เท็น Returns Part หนึ่ง ถึงแม้ในแง่ของเวลาการฉาย Ben เท็น Alien Force จะฉายต่อจาก Ben เท็น Classic แบบทันที แต่ถ้ามองในมุมของการเติบโต ก็นับว่าเป็นโมเมนต์ที่มี Impact มากๆ ในซีนที่เบนวัย สิบห้า ปี กลับมาสวม Omnitrix อีกครั้ง หลังจากถอดไปใช้ชีวิตปกติมานานหลายปี แถม Omnitrix ก็ยังปรับเป็นโฉมใหม่ที่ดูเท่และล้ำสมัยกว่าเดิมด้วย ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบดีไซน์และคอนเซปต์การใช้งานของ Omnitrix เวอร์ชัน Alien Force มากที่สุดแล้วล่ะครับ
ไม่เห็นรู้จักเลยสักตัวเลย แต่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไอ้ตัวนี่แหละเหมาะสุดเลย
โมเมนต์ที่ หก การเสียสละของปู่แม็กซ์ใน Ben เท็น Alien Force ตอน Max Out ใน Ben เท็น Alien Force ตั้งแต่เริ่มฉายตอนแรก เราจะไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของปู่แม็กซ์ตัวเป็นๆเลย เพราะปู่แกมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำ จนมาถึงใน อี พี นี้ที่เปิดเผยว่าภารกิจของปู่ก็คือการยับยั้งแผนของพวกไฮบริดที่เพาะพันธุ์ตัวซีโนไซต์มาใช้เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเจ้าตัว ดี เอ็น เอ เลี่ยนนั่นเอง และไอการจะหยุด ดี เอ็น เอ เลี่ยนที่ spawn มาได้เรื่อยๆเนี่ยง่ายสุดก็คือการถล่มที่แหล่งต้นตอ อย่างไอโรงงานที่ไฮบริดใช้เพาะพันธุ์ตัวซีโนไซต์ ปู่แม็กซ์เลยจัดหนักจัดเต็ม ใช้เครื่องเปิดประตูมิติเนาแทนระเบิดมหาปลัยระเบิดตัวเองไปพร้อมกับโรงงาน จนเหลือแต่ซากไว้ดูต่างหน้า นับว่าเป็นโมเมนต์สุดยิ่งใหญ่ที่ปู่แม็กซ์แกโคตรเท่ที่วางแผนมาแล้วว่าถึงแม้ตัวเองจะไม่อยู่ ก็สามารถฝากความหวังของโลกไว้กับเหล่าหลานๆได้ ซึ่งท้ายที่สุดก็มีการเฉลยว่าปู่แม็กซ์ไม่ได้ถูกระเบิด แต่ก็ถูกส่งไปยังมิติเนาเท่านั้น ถ้า Man of Action คิดจะฆ่าตัวละครสำคัญอย่างปู่แม็กซ์จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเนื้อเรื่องของ Alien Force มันจะ dark เกินไปหน่อยนะ
แล้วปู่จะทำอะไร
ทำสิ่งที่ต้องทำ
โมเมนต์ที่ เจ็ด การเปิดเผยเอเลี่ยนปริศนาใน Ben เท็น Alien Force ตอน X equal Ben plus ทู หากใครสังเกตตลอดการฉายของ Ben เท็น Alien Force นับตั้งแต่ตอนแรก เอเลี่ยนตัวที่ สิบ ในเพลงเปิดจะถูกปิดเอาไว้เป็นความลับ จนมาถูกเปิดเผยใน อี พี นี้ กับโมเมนต์การปรากฏตัวครั้งแรกของ Alien X เอเลี่ยนระดับ top tier อีกหนึ่งตัวของเบน ที่มาพร้อมกับความวุ่นวายและความยุ่งยากในการใช้งาน ถึงแม้พี่แกจะมาโชว์แข็งทื่อเกือบทั้งตอน แต่ก็ยังพอมีซีนให้แจ้งเกิด แสดงให้เห็นถึงความ โอ พี ของพี่แก กับการใช้คลื่นเวลา ย้อนกลับเหตุการณ์เพื่อหยุดน้ำท่วม เป็นการการันตีว่า Alien X นั้นเป็นเอเลี่ยนที่นับว่า โอ พี ที่สุดของเบน หากนับตั้งแต่เบนเทนตอนแรกสุดจนมาถึง อี พี นี้ แต่ถึงอย่างนั้น ด้วยความยุ่งยากในการใช้งาน เบนถึงกับเอ่ยปากว่าจะไม่ใช้มันอีก ทำให้เราไม่ได้เห็นการโชว์พลังของ Alien X อีกเลย จนกว่าจะถึงภาค Omniverse ครับ
ไม่มีตัวไหนพลังเยอะขนาดเนี้ย แต่ไม่คุ้มหรอกขอบอกเลย
โมเมนต์ที่ แปด การกอบกู้เผ่าพันธุ์ไฮบริดใน Ben เท็น Alien Force ตอน War of the Worlds Part ทู จุดเริ่มต้นของสงครามไฮบริดก็คือความงองแงของพวกไฮบริดที่ไม่อยากสูญพันธุ์อย่างโดดเดี่ยว เลยจะถล่มทุกๆเผ่าพันธุ์ในจักรวาลให้สูญพันธุ์ไปพร้อมๆกัน เบนที่เข้าใจว่าถ้าหากหยุดการสูญพันธุ์ของไฮบริดได้ก็จะกอบกู้จักรวาลไว้ได้ด้วย เมื่อเห็นหนทางเบนจึงใช้ฟังก์ชันของ Omnitrix ส่งคลื่นพลังงานออกไป เพื่อหลอมรวม ดี เอ็น เอ ของไฮบริดเกือบจะทุกตัวในจักรวาล เข้ากับ ดี เอ็น เอ แบบสุ่มใน Omnitrix เพื่อซ่อมแซมความเสียหายทางพันธุกรรมของพวกไฮบริด ซึ่งตอนแรกแผนก็เกือบจะล่ม เพราะพวกหัวโบราณดันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ได้ไฮบริด gen ใหม่ไฟแรงอย่างพี่ไลนี่มาช่วยคุย ทำให้สงครามไฮบริดยุติลง ความทรงพลังของโมเมนต์นี้ก็คือ การได้เห็นว่าสงครามนั้นไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการนองเลือดเพียงอย่างเดียว สันติวิธีต่างหากคือชัยชนะที่แท้จริง
ขอบคุณน้ำใจเจ้ามาก เบนเบนเทนนิสัน
โมเมนต์ที่ เก้า การพลิกกลับของ Diamond Head ใน Ben เท็น Alien Force ตอน Vengeance of Vilgax Part ทู หลังจากที่เบนรวบรวมเอเลี่ยนที่หลุดออกไป กลับเข้ามาใส่ใน Omnitrix ได้ครบ เบนก็กลับสู่การประลอง ในศึกดวลเดือดระหว่างเบนกับวิลแก๊กซ์ที่มีโลกเป็นเดิมพัน เบนคิดจะแปลงเป็นเวบิก แต่กลับได้คูเมอร์สโตนมาแทน เบนในร่างคูเมอร์สโตนและดวลตัวต่อตัวกับวิลแก๊กซ์ แต่วิลแก๊กซ์ก็โชว์เหนือ ใช้ดาบที่ดูดซับพลัง ฟันคูเมอร์สโตนจนร่างแตกกระจายเป็นเศษหิน ใครที่เห็นสภาพนี้เนี่ยก็คงคิดว่าเบนไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วแน่ๆ แต่แล้วเศษร่างของคูเมอร์สโตนก็หลอมรวมกลับมาอีกครั้ง เกิดเป็นร่างของไดมอนด์เฮดสุดเท่ ซึ่งนี่ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Diamond Head ในภาค Alien Force นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเฮียวิลแก๊กซ์แกโชว์เทพได้แค่แป๊บเดียว ก่อนจะถูก Diamond Head ปิดฉากยำจนตาช้ำ จนถึงกับต้องประกาศยอมแพ้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คูเมอร์สโตนถูกทำลาย เบนจึงไม่สามารถแปลงเป็นคูเมอร์สโตนได้อีก จนกว่าจะถึงตอน The Secret of Coomer Stone นั่นเองครับ โมเมนต์ที่ สิบ Ultimate Swampfire ใน Ben เท็น Alien Force ตอน The Final Battle Part ทู หนึ่งในโมเมนต์สุด epic กับซีนเปิดตัวร่าง Ultimate หลังจากที่ Omnitrix ถูกเบนเปิดคำสั่งทำลายตัวเองจนพังไป เบนก็ได้รับไอเทมใหม่อย่าง Ultimatrix มา ซึ่งเบนก็ใช้มันเข้าต่อสู้กับวิลแก๊กซ์ ซึ่งความว้าวของ Ultimatrix เนี่ย มันก็คือการใช้ร่าง Ultimate ที่เป็นการวิวัฒนาการของเอเลี่ยน ซึ่ง Ultimate Swampfire ก็เป็นร่าง Ultimate ตัวแรกที่ปรากฏให้เราเห็น แถมเป็นร่าง Ultimate ตัวเดียวที่ปรากฏใน Ben เท็น Alien Force ด้วย
ร่างสุดขีดของสวอมไฟเออร์
นี่มันเอเลี่ยนลูกรักชัดๆ ซึ่งไอซีนใช้ร่าง Ultimate ครั้งแรกเนี่ย Impact ของมันก็คงจะคล้ายๆอนิเมะญี่ปุ่นที่ตัวเอกได้พลังใหม่ๆมา อย่างลูฟี่เปิดเกียร์สองครั้งแรก หรือจูโรโน่ใช้ Gold Experience Requiem นั่นแหละครับ โมเมนต์ที่ สิบเอ็ด กำเนิด Ultimate Kevin ใน Ben เท็น Ultimate Alien ตอน The Flood of Creation หลังจากที่เบนและเบนวัยเด็กร่วมมือกันเข้าต่อสู้กับ Ultimate เอ็กเกกอร์แต่ก็พ่ายแพ้หมดรูปทั้งคู่ ในวินาทีแห่งความสิ้นหวัง เบนวัยเด็กก็รีบไปบอกเควินว่าเรายังชนะศึกนี้ได้ แค่ให้เควินดูดซับพลังของ Omnitrix ไป เควินก็บอกว่าถ้าจะดูดทั้งที ก็เอาแบบขั้นเทพไปเลยดีกว่า จากนั้นพี่แกก็ตรงดิ่งเข้าไปดูดพลังของ Ultimatrix จนเกิดเป็นร่าง Ultimate Kevin ซึ่ง Ultimate Kevin นั้นเรียกว่าตบ Ultimate เอ็กเกกอร์แบบไม่ไว้หน้าเลยครับ แถมพี่แกยังดูดพลังของ เอ็กเกกอร์ไปด้วย กลายเป็นว่า เอ็กเกกอร์ที่ปูมาเหมือนจะให้เป็น Last Boss ดันถูกเควินร่าง Ultimate ตบเกมสบายๆ และตำแหน่ง Last Boss ของ Ben เท็น Ultimate Alien ซีซั่นสอง ก็ตกไปเป็นของเควินแทนซะงั้น
ฉันคือคนที่รับกรรมกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฉันคือคนที่ไม่มีใครไว้ใจหรือใส่ใจอยู่แล้ว
โมเมนต์ที่ สิบสอง เบนปะทะเควนใน Ben เทน Ultimate Alien ตอน Absolute Power Part วัน ต่อจากเหตุการณ์ที่เควินดูดซับพลังของ Ultimatrix จนกลายเป็น Ultimate Kevin ที่บ้าคลั่ง เบนจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับเควินด้วยตัวเอง แต่เควนกลับไม่เห็นด้วย เพราะเธอคิดว่ามีวิธีอื่นที่ดีกว่า ด้วยความคิดที่อยากจะช่วยเควินทั้งคู่ แต่วิธีการนั้นต่างกัน เบนและเควนจึงต้องต่อสู้กันซะเอง ทั้งคู่สู้กันได้อย่างสูสี ต่างคนต่างพลิกแพลงสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี แต่ท้ายที่สุดเบนก็แปลงเป็นเวบิก พร้อมยิงแสง Cosmic Ray ใส่เควนจนเธอพ่ายแพ้ไป เบนบอกกับเควนว่าที่เควนแพ้ เพราะเควนกลัวที่จะเผลอทำร้ายเบน เพราะงั้นเควนจึงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะหยุดเควิน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ซีเรียสที่เราได้เห็นเบนกับเควนต่อสู้กันอย่างจริงจัง และจากคำพูดทิ้งท้ายของเบนเนี่ยทำให้เราคิดได้ว่าต่อให้ต้องฆ่าเควินเพื่อหยุดความบ้าคลั่ง เบนก็พร้อมที่จะทำแน่นอนครับ
เพราะเธอกลัวว่าจะเผลอทำร้ายฉัน และนี่แหละทำให้เธอไม่มีคุณสมบัติพอที่จะจัดการกับเควินไง
โมเมนต์ที่ สิบสาม ท่าไม้ตายของ Ultimate Echo Echo ใน Ben เทน Ultimate Alien ตอน Absolute Power Part ทู หลังจากที่ Ultimate Kevin พี่แกโชว์เทพไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะถูกตบเกรียนบ้าง ในศึกดวลระหว่างเบนกับ Ultimate Kevin เบนได้ใช้ Ultimate Echo Echo ในการเผด็จศึก Ultimate Kevin ซึ่งความสุดยอดของโมเมนต์นี้มันอยู่ตรงที่ท่าเผด็จศึกของ Ultimate Echo Echo นี่แหละครับ เพราะปกติแล้วในเบนเทนมันจะไม่ค่อยมีชื่อท่าที่เป็นทางการเหมือนอย่างอนิเมะญี่ปุ่น แต่ท่าที่ Ultimate Echo Echo ใช้ปิดฉาก มีชื่อท่าว่า Sonic Doom เป็นการใช้ Sonic Disc ล้อมรอบตัวศัตรูและปล่อยคลื่น Sonic เต็มรูปแบบออกมา มันรุนแรงถึงขนาดปราบ Ultimate Kevin ที่ว่าโหดๆเนี่ยได้แบบง่ายๆเลย ถ้าคนธรรมดาโดนเข้าไปคงไม่น่าจะรอดแน่นอนครับ
โซนิก พิฆาต
โมเมนต์ที่ สิบสี่ การเสียสละของเบน ใน Ben เทน Ultimate Alien ตอน The Ultimate Sacrifice ความผิดพลาดของ Ultimatrix ทำให้ร่าง Ultimate บางตัวมีตัวตนและความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา และร่าง Ultimate เหล่านั้นก็มีความคิดที่อยากจะฆ่าเบน เพราะคิดว่าตัวเองกำลังตกเป็นทาสรับใช้ของเบน เบนที่เข้าใจความรู้สึกของเหล่าร่าง Ultimate จึงตัดสินใจที่จะสละชีวิตตัวเอง เพื่อปลดปล่อยร่าง Ultimate ให้เป็นอิสระ ซึ่งก็อย่างที่เบนบอกว่านี่ไม่ใช่แผนการใดๆ แต่เป็นความรู้สึกของเบนจริงๆ ที่อยากจะช่วยเหล่าร่าง Ultimate เบนได้กระโดดลงไปในหม้อสุกี้ แต่ด้วยเจตจำนงอันแรงกล้าของเบนทำให้เบนรอดมาได้ เพราะ Ultimatrix ตอบสนองต่อเจตนานั้น แถมยังได้ปลดปล่อยเหล่าร่าง Ultimate ให้เป็นอิสระด้วย เรียกได้ว่าพ่อพระของจริงครับสำหรับเบนในซีนนี้
ก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงมีตัวตนขึ้นมาได้ รู้แต่ว่าพวกเขามีสิทธิ์จะใช้ชีวิต
โมเมนต์ที่ สิบห้า แอสคารอนเผด็จศึกใน Ben เทน Ultimate Alien ตอน The Ultimate Enemy Part ทู ช่วงไคลแม็กซ์ของ Ben เทน Ultimate Alien ใน Final Battle ระหว่างเบนกับวิลแก๊กซ์ที่ได้รับพลังของไดอากอนมา แทนที่จะใช้ Ultimatrix เบนเลือกที่จะใช้ดาบแอสคารอนในการต่อสู้แทน ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะพลังของไดอากอนนั้นแพ้ทางให้กับแอสคารอนแบบสุดๆ ความ epic ของโมเมนต์นี้ ก็คือซีนที่เบนถือดาบแอสคารอนเข้าปะทะกับวิลแก๊กซ์แบบตรงๆ ก่อนที่เบนจะเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุด อีกหนึ่งข้อคิดที่ได้จากโมเมนต์นี้ คือการได้เห็นเบนที่มักจะใช้ Omnitrix หรือ Ultimatrix แก้ปัญหามาโดยตลอด แต่พอถึงคราวคับขันที่แม้แต่ Ultimatrix ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เบนก็ยังสามารถใช้ทางเลือกอื่นในการฝ่าฟันอุปสรรคได้เช่นกัน โมเมนต์ที่ สิบหก Omnitrix และตำนานบทใหม่ใน Ben เท็น Ultimate Alien ตอน The Ultimate Enemy Part ทู หลังจากที่เบนเอาชนะวิลแก๊กซ์พร้อมกับปิดฉากเรื่องราวของไดอากอนลงได้ แอสมัตก็ได้ทวง Ultimatrix คืนจากเบน ด้วยเหตุผลที่ว่า Ultimatrix ไม่คู่ควรกับเบน พร้อมกับมอบ Omnitrix โฉมใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงจาก Omnitrix ดั้งเดิมแก่เบน โมเมนต์นี้เป็นเครื่องการันตีว่าเบนเทนนั้นพร้อมที่จะสานต่อเรื่องราวบทใหม่ หลังจากภาค Ultimate จบลง และเรื่องราวที่ว่านั้นก็คือภาค Omniverse นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวในภาค Omniverse นั้นดำเนินต่อจากตอนสุดท้ายของภาค Ultimate เพียงไม่นาน ส่วนในแง่ของการออกฉาย Ben เท็น Omniverse เริ่มฉายครั้งแรกหลังจาก Ben เท็น Ultimate Alien จบลง โดยเว้นระยะเวลาถึง สี่ เดือน ซึ่งนับว่านานเพราะหากปกตินับตั้งแต่ภาคคลาสสิกจนถึงภาค Ultimate Ben เท็นภาคใหม่จะฉายต่อจากตอนจบของภาคเก่าแทบจะทันที
จะขอบคุณยังไงดีเนี่ย
ทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป
โมเมนต์ที่ สิบเจ็ด สร้างจักรวาลใน Ben เท็น Omniverse ตอน So Long and Thanks for all the Smoothies เข้าสู่เรื่องราวในภาค Omniverse กับอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หากใครเป็นแฟนภาคนี้เนี่ยต้องจำได้เป็นอย่างดี กับการกลับมาเฉิดฉายของ Alien X ด้วยซีนโชว์ความ โอ พี แบบขั้นสุด ถ้าหากใครคิดว่าการย้อนกลับเหตุการณ์ใน Ben เท็น Alien Force ยัง โอ พี ไม่พอ งั้นลองสร้างจักรวาลใหม่ดูไหมล่ะ กับเหตุการณ์หลังจากที่จักรวาลถูกทำลายโดยแอนฮิลาร์ก เบนเลยลงมติใช้พลังของ Alien X สร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ซะเลย โมเมนต์นี้เป็นตัวช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีครับ ว่าพลังของ Alien X มันเหนือจินตนาการของเราไปแล้วล่ะ
เนี่ยเหรอเอเลี่ยน X เฮ้ย สวยละ
โมเมนต์ที่ สิบแปด การให้อภัยตัวเอง และการกลับมาของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ใน Ben เท็น Omniverse ตอน Showdown Part ทู ในศึกปะทะมาแวร์ เบนในร่างเวบิก ถูกมาแวร์ดูดกลืนเข้าไปอย่างสมบูรณ์ เบนได้ล่องลอยไปในจิตสำนึกของตัวเอง เบน Omniverse ได้พบกับเบนวัยเด็ก จากจิตใต้สำนึก ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน เบนวัยเด็กรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ทำให้เขาสูญเสียฟีดแบ็กไป เบน Omniverse จึงปลอบใจตัวเขาเองในวัยเด็ก พร้อมกับให้อภัยตัวเอง ก่อนที่ทั้งคู่จะจับมือกัน เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจ ช่วยสอนให้เราปล่อยวางจากอดีต เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และพร้อมที่จะให้อภัยตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งผลลัพธ์ของซีนนี้ ก็คือการกลับมาของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เอ่อ ฟีดแบ็กนั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่จะถึง อี พี นี้ ฟีดแบ็กจะปรากฏให้เห็นแค่เหตุการณ์ในอดีตเท่านั้น นี่จึงเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของฟีดแบ็กในช่วงเวลาปัจจุบัน ซึ่งทำออกมาได้โคตรเท่เลยครับ โมเมนต์ที่ สิบเก้า ส่งต่อ Omnitrix ใน Ben เท็น Omniverse ตอน And Then There Were None ในเหตุการณ์ศึกระหว่างไทม์ไลน์ ช่วงที่ระเบิดเวลาโคโนเซเปียนทำงาน เพื่อลบล้างตัวตนของเบนในทุกๆไทม์ไลน์ มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือซีนที่เบนพรามยืนขวางระเบิดให้โนวอชเบน ก่อนที่เบนพรามจะจางหายไปจากการถูกลบล้างตัวตน แต่ Omnitrix ของเบนพรามก็ถูกส่งมอบให้กับโนวอชเบนแทน เพราะโนวอชเบนไม่อยู่ในเงื่อนไขของการระเบิด จึงไม่ถูกลบไปพร้อมกับคนอื่นๆ เรียกว่าเป็นโมเมนต์เล็กๆที่โคตรยิ่งใหญ่เลยครับ เพราะโนวอชเบนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเบนฝ่ายดีพลิกกลับมาชนะศึกนี้ได้
ก็เป็นแค่เครื่องมือนะทำตัวเป็นฮีโร่ซะ
โมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้กับโมเมนต์หยุดบิ๊กแบงใน Ben เทน Omniverse ตอน A New Dawn อี พี สุดท้ายและบทสรุปของ Ben เทน Omniverse ในซีนที่จักรวาลกำลังถูกแอนนิฮิลักทำลาย โดยแผนการของเจ้ามาลทูอิตเบนที่พยายามจะยับยั้งไม่ให้เกิดการระเบิด แต่ก็ทำไม่สำเร็จจนสุดท้ายเบนก็กำลังจะถูกระเบิดไปพร้อมกับจักรวาล แต่ด้วยความสามารถของ Omnitrix ที่มีฟังก์ชันที่เรียกง่ายๆว่าฟังก์ชันการตายทำให้เบนสามารถแปลงเป็นเอเลี่ยนที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์วิกฤต ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็คือฟีดแบ็กจนสามารถหยุดยั้งบิ๊กแบงได้สำเร็จ ความ epic ของซีนนี้ คือการที่เราได้เห็นการปรากฏตัวของเอเลี่ยน ห้าสิบสี่ ตัว ในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และถึงจะมีเอเลี่ยนบางส่วนที่ไม่ได้ปรากฏตัวในซีนนี้ แต่แค่นี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทรงพลังมากๆแล้วล่ะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับสุดยอดโมเมนต์ต่างๆในเบนเทนที่ผมได้รวบรวมมา อย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปครับ วันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นจากแหล่งต่างๆ ที่ผมได้รวบรวมมาบางส่วน บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองด้วย และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ มีโมเมนต์ไหนบ้างที่เพื่อนๆชื่นชอบ ทั้งใน list นี้หรือนอกเหนือจาก list นี้ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ RosinantE TV สวัสดีครับ